ต่อไปนี่เป็นข้าวอาหารจานเด็ดอีเหรออาหารจานเด็ดหรือเชฟหม้อขางคำอีเหรอสบับเมียงเมียงฟังก่อนนะครับเนอะ เรื่องของกินลำมันถึงมีนักตามใจไฟมักบ่ลำอูไฟมาขายสูตรกา มันมีที่ในตำราเมืองไทยเฮียนไว้แต่ตน อีโลไปแข่งกับไผ่คนโหจนจนนะเขาเล่าลือเมินยกนิ้วบ่ปิ่นร้องไผ่บ่ใจขี้เลี้ยว ครัวไทยสู่โลกรับรองได้กาที่หนึ่งบ่มีที่สองรายงาน รายการมาจองทุกช่องทุกด้านจื่อสายานามลุงแข่งว่าอันเชฟหม้อขางคำจื่อนี้ อาหารใต้เหนือจะขอบอกจี้ภาคกลางอีสานเคยทำถ้วยชนะเลิศปอขี้ข้านกำใบประกาศนำแผ่นเต้าฝาบาน จะไล่เฮือฟังแยกเป็นคันคันนะต้มแกงทอดมันยำพร้อมรายชื่ออาหาร ใส่จานแต่งน้อมสั่งกินได้ตามลายอีโหลฟังเน้อคนได้ขี่ฟังแล้วขยาก แม่หนึ่งแมวฟงป่าสูนจิ้นมาตายต้มส้มเข่าควายใส่น้ำอ้อยก่อน จอมแมงบงเล่นตัวงอตอนล่อนฟิกงาหิงมาหอมเหมาะแท้ ขั้วหนังตกโตสูนกับหนังแง่น้ำพริกงาเฟียไก่อ่องตองกินกับบอนลวก พัดเส้นงิ้วหมอนกินยำตอนกับดินกี่หนึ่ง <laughs> นี่เรามีสปะ ปิ้งล้อรถไถแกงแค่หัวยุงใส่หนังแว่นยางรถยกเอเอฟออกอ้อมุยมิดซุยมิดงก ทอดกรอบมิดเหลา ห่มขวัญ แก่นสากต้มซุปอีหยะลูก เสา หัวลุยสวนเอาหินใส่ล้วนลาดหน้ามิดโต ยัดใส่ ยัดหน้าใส่ใส่เจียวลาบเหนียวถังโป มกเล็กก้อนเสาอุ่นฮ้อนองลง หมอขางล่างเหือขาวล้อนจะเอาไว้แกงหังเล ครัวหกครัวหะบ่เหือขาดเฮ หม้อเก่าถ้วยเป้จอนหีบจอนซ่อมอีหลอ เอาก้นสูนกันคุไว้ต้อมต้อมกูงอมมึงงอมกลฟืนอย่า เอาผ้าเจ็ดมือมาใส่ตังปืนซอยไว้ฟุกนาก็งามต้มกะทิ ดุนหลัวหน้าสามทานเชื่อมก็ล้ำจะยำก็ได้ อีโล กันว่าอยากกินของป่าใจใจสูตรเมืองถุดไทยสะปะหนึ่งพระฤาษีก็ลำอาละ ทอดกรอบมาอ้องเต่าก็มีตดเสียข้างโคห่อหนึ่งใส่ปี ปั๊มปื้อบวชซีมาเหนียงลอยนาไอ้โลปั๊มปื้ออย่างบอนเนี่ยคันขนาดมันว่านะ ก็สร้างตายคุยต้มยำเจ้าข้าเอาน้ำปูมาโกนโซ น้ำปูบ่มี น้ำมันขี้โลมาเต้นก็ได้ดีลำของจอมดองนี้แปลงไว้ประจำอึงส้มเขียดคำแปลงฟักก็ได้ โลฟักอึง ลามงูเหลื่อมตึงเก็ดเหมาะใบ หยวกก้อยกับใบใส่งุ้นแกบคงแกบสี ลูกกันล่มล่มมาแข่งมากูบานกูจองยับใดปะเลอเผาขูดห้องคอนโกกเกิ่งลงนอนแกงใส่นอสม ซาบะเขือหืนล่างบ่ต้องต้มผ่าสีเกิ่งลง โสโคกอบไก่เมือง เป็นการหลายยก บุบแล้วเสียบขนนะเธอตั้งดินนะ ขนบ่ต้องใช้สูตรนี่ไฟกินเสพใหญ่มาจิ้มยกนิ้วสองข้างไอ้หลุดล้ำตะแต่ไหน แกงอ้อมหนังมาเป็นวอกระดังลดปัดกลางตางเหมาะล้ำหูดเพียใส่หลวงดงกลใส่ซ้ำ เอาใบบะขูดมาซอย แตน แตนป่าดุกฟู เพียงกับขี้ฝอย ถ้าแกงเลี้ยงปอยหังเลจ้างเท่าเอียกันไฟจะกิน คอเบียคอเหล้า หุ่มเมา หุ่มเมาสอบเมาก็เนี่ยเอาขี้หมูงาน รวมขี้สะปะกับขี้หมูน้อยปิดนมใส่หม้อต้มฮ้อน บะเขือ บะเขือบะสม บะกินหมอกดมปั่นเปอะปั่นเปอะ โอเรื่องของกินอันที่จำเนื้อก็ต้องมาลายน้ำพริกหนูน้อยต้องขาว หางยาวกิกดิกจีต่ำกับฟักกาดดองขี้เดือนขี้คู่ โหดขี้ออกกองจักงาตอกงา จักงาตองมกยอง ทานไม่บัวแห้งตึงฟ้า ตึกฟ้าหอยลาย ที่ตังที่เจง ซวยกลับมาหิงแข้งน้ำฮ้อนบีบส้มมันหนาวตาขาวมอนล้อนพร้อมตึง ขัวโห จะไข่ เข้าขัวจะไข่ ก้นจิ๋มปักจูนแต่งเติมตามใจเอา เฮาบ่เต้าได้ฮือเขาจิ้มทาเรื่องลาบต้มแกง ดิบแดงอ่อมซาขอบอกเอิ้นมาเจียดเตอะสูตรไหนจะดีมีนี่แย่เยอะปะเลอะเฮียนมาตายต่าง ตึงบ่ขี้จิไฟจะเอาอย่างมีอยู่หลายอันถามกันเสียงบาน ขอจบรายการอาหาร พื้นบ้านขอตัวไปทำก่อนเนอเล่าสู่กันฟังก่อนละนายเฮ้ยลูก